สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกสังตีครับหรืออภิชาติพามครับวัดหนองหว่าตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับพอทางตีเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ้าย มื้อนี้ มาเปิดแบงค์หลายรายการครับผมมีแม่ท้องแม่ลูก ราคา ถูกมากๆครับมื้อนี้ครับ
บอกว่าราคาเกษตรกรเลย
ครับผม
ราคาบ่แพงเลยครับมื้อนี้
ครับ
เอาว่ามาลดโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องเขาเลย
แม่นครับผม
ต้องขออภัยเรื่องเสียงหน่อยครับทาแล้วทาอีกทาจนเบิดเบียร์หลายลังแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> กับว่ามีแดดไหมครับมันฝนลิ้นทำใจน้อยครับ เอาว่าชัดเจนคือเก่าแหละครับชัดเจนคือเก่า ติดตามให้จบคลิปครับ เอาตัวแรกแล้วอย่างไรครับ
ครับผมตัวแรกนะครับส้นสูง หนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบนะครับผมสถานะคือท้องเก้าเดือนสิเข้าสิบเดือนครับกับเก้าเจริญครับผมตัวนี้ครับ
ถือว่าพร้อมคลอดแล้วครับ
ครับผมพร้อมคลอด
ท้องแก่ท้องมันล่ะเอาไปกับการคอกรอเลย
ครับ
ได้ลูกมาประมาณจักตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวที่สองครับในท้องครับ
อืม นี่ครับเอาเบื้องหน้าตาจังหน่อย
ครับผมหนาเขา
หน้าตาทั้งเขาสวยครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
อัตลักษณ์
เป็นควายเมียดำครับ ทำไรขาดขาซี่ขางอืม
ถึงเสียงบ่มีครับ
เอาเบื้องด้านขางนะครับ อุ้ยถ้ามีแดดนี่สีเหลี่ยมงามเหรอครับ
แม่นะครับ
อ่าจัดท่าน้อยหนึ่งครับ <coughs> ทองสีคอดแล้วครับเบิ้งครับอืม อ่างหนาลึกกระดูกแข้งขาดีสายบานสายพัฒนาเฮาถือว่ามาดีครับส่วนสูงก็ถือว่ามาดีครับเอาเบิ้งไทยครับ นี่ครับเบิ้งครับหางผู้หางยาวเลยคอครับท้ายกว้าง นี่ครับอ้าวยางครับ
ไหนล่ะมาเร็ว คุ้มครับตัวนี้ครับผมสิเปิดราคา ให้เอาผู้ที่งบหน่อยแล้วก็อยากได้ควายทองไปเลี้ยงนะครับ
เปิดแบงค์เลยครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สามหมื่นเก้าครับ
ครับราคาโปรโมชั่นเลยล่ะครับ
ครับผม
ราคาโปรโมชั่นบางทีหลายคนว่าราคาลงมันแล้วแต่เพิ่นมาจัดโปรโมชั่นครับหลายโตบางโต บางโตเขาได้มาบ่แพงกลับมาแบ่งพ่อพี่น้องบางโตเขาก็
ครับ
ตั้งใจเอามาแบ่งซื่อๆเนี่ยครับอืมบางบางโตตั้งใจมาแบ่งเลยแบ่งปัน
ใจมาแบ่งครับ
เป็นรางวัลเอฟซี
รับประกันตำหนิคือเก่าครับผมรับประกันทองนะครับผม
อืม บ่แม่นควายมีปัญหานี่ครับควายดีควายงามเลยล่ะ
<laughs>
แต่ราคาเขาเอามาลดโปรโมชั่นให้
ครับผม
อ่าก็คือจังเห็นล่ะครับพายมาตลอดบางโตเขาก็ได้ขายไปบางโตเขาได้
ครับผม
เข้ามาก็เอามาฝากเป็น
ผู้เพิ่นที่มีทุนหน่อยก็อยากให้เพิ่นไปเลี้ยงน้ำ
อ่า เป็น ของตอบแทน เอฟ ซี เขา
ครับผมตอบแทนครับ
เอาไปตอบแทน เอฟ ซี เขาเพื่อเพิ่น จากลองหัดเลี้ยงเบิ่งเอาซ้ำนี่ไปครับบ่ขี้ลายนี่ครับโตดีมาก
ตอนนี้
ในราคานี่นะครับในส่วนสูงนี่ก็ถือว่าโตดีมากพันธุกรรมในท้องก็คือ
ครับ
พันธุกรรมควายใหญ่ควายยักษ์ล่ะครับ
นี่ครับ ทองพร้อมสิตกน่องแล้ว
เอาว่าตกลูก ตกลูกมานี่ก็คือเลี้ยงไปยังน้อยก็ขายแตะลูกก็ได้ได้ทุนคืนแล้ว
ครับตัวนี้ว่าอย่างไรก็สามหมื่นเก้าถึก
ถือแล้วครับว่าซื้อก็ถือละ
ครับ
อย่าอย่าตีอย่าต่อกันหลายครับราคานี่ก็ หันบ่ไกลเพิ่นส่งฟรีให้ไปเลยครับ
ครับผมรวมทรงครับผมสามหมื่นเก้าครับ
อืมครับ
เอาตัวต่อไปหน่อยเนาะ
ครับตัวที่สองเขาละเอียดไหมครับ
ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นลูกไข่มุกขาวครับ อายุสิบเก้าเดือนสิเขายี่สิบเดือนครับผม ตัวนี้ส้นสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ
ควายสาวหน่อย
ครับผม
เบื้องหน้าตาทางเขาเพิ่นครับขออนุญาตซูมหน่อยหนึ่งกระบาลเปิดกว้างครับโค้นเขาใหญ่ดิ
ใบหูดี
นี่ครับ
เชียง
สาวน้อยอนาคต ดีเลยล่ะครับเอาไปเลี้ยงไว้ถ้าผสมเอาครับเอาเบื้องด้านข้างครับ รออยู่เพิ่นจักน้อยจับสัตว์ผสมเอาเลยครับ
ครับ
บอกเลยว่าราคามื้อนี้คือราคาแบ่งปันราคาเกษตรกร
กระดูกแข้งขาดีโพดอ้ายตัวนี้
ราคาโปรโมชั่นครับ อืม นั่นครับ หูวันไหนครับบ่ผูกหัวเสียก
ว่าผูกเสียกกันได้ครับเพื่อตัวนี้ครับ
หาเบื้องไทยครับ อืม
ลูกไข่มุกขาว
ผู้หางเงาผู้หางสวยครับ
เกิดจากแม่ สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
แบงค์อะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดที่สองหมื่นเก้าครับไอ้
สองหมื่นเก้าครับ
นี่ครับ
ราคาพอซื้อมาก
ราคา ต่อรองได้
เล็บเป็นไดเล็บสวยบ่ลืมถามเล็บ เอฟซีบอกให้ถามเล็บ
เล็บได้ครับเล็บสวยอยู่ครับเล็บใหญ่ครับ
เออเดี๋ยวซูมให้เบิ้งฮะยืนหันละแล้วนั่นละ
นะครับ
ตัดหญ้าให้เราด้วยครับนี่นี่ตัดเราด้วยครับนี่
ครับผม เล็บใหญ่เล็บดีครับ
ไว้ถูกตัวเล็บธรรมชาติแหละครับไม่ได้แต่ง
เล็บธรรมชาติไม่ได้ตกแต่งครับ
เล็บธรรมชาตินะครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
ครับตัวที่สามเฮาละเอียดไหมครับ
ครับผมตัวที่สามเป็นคมแม่ลูกครับอ้าย
อืม
ตัวนี้ อ่า แม่ท้อง กับสั่งอุดรได้หาเดือนครับผมตัวนี้ตรวจแอนซ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ทองหาเดือน สูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงร้อยสามสิบแปดครับผม
ลูกเพิ่นโตงหลังบ่ครับ
ครับผมลูกตรงหลังครับ
อืม นี่ครับเบิ้งเมียเพิ่นก่อน
ครับผม
ชุดสามหัวใจครับ
ครับผม
อืม
เบื้องลำโตลำชิงมันครับ
ขออนุญาตเรื่องแสงหน่อยหนึ่งครับแสงแดดไม่มีเลย
หางสวยท้ายไงท้ายเปิดครับตัวนี้ครับหนังหนาสายไง
อ่ะยืนหันแล้วครับยืนหันเบื้องด้านข้างนะ นี่ครับอ่างใหญ่
ครับ หยุดยี่ละ
นี่ครับเบิ้งครับ อ่างใหญ่อ่างลึกดีครับเพิงเผาหนาๆใหญ่ๆ
ตัวนี้เพิ่นมีแมวของเพิ่นนี่มีสายเลือดอ่าเจ้าล้านหาแสนนะครับไอ้
โตเมียเพิ่นนี่นะ
แม่นครับผม
นี่ครับ เอาทั้งหนามาครับมาเนี่ย
ครับผม
ตอนลูกมาจากน้อยเนี่ย ชุดสามหัวใจครับตัวนี้
ครับผม
หน้าตาทั้งเขางามมากครับเมียนี่ตกขั้นซ่อนสวยๆเลยครับ
ครับผม ยืนดียืนงามครับเป็นควายที่เชื่อง
ไหลลูกน้อยๆนะครับ
นะครับ ลูกนี้เป็นลูกสาวเจ้าพายุครับผมอายุได้แปดเดือนครับ ไงคือกันครับ หนังหนาซ้ายไงคือแม่เลย
แม่ลูกแม่ครับแต่ว่าที่สูงก็แม่แน่นอนครับเบิ้งครับ
ครับผมกีบกีบเล็บกีบเท่าดี
เกินเคิงแม่แล้ว แบ่งอะไรครับคมเนี่ย
ตัวนี้เปิดอยู่ห่างเหมือนเก่าครับไอ้
หาหมื่นเก้า
รับประกันตำหนิ
สามหัวใจครับ
คือเก่าครับผม
นี่ครับ สิ้นปีนี้อาจจะได้เห็นโตที่สามแล้วครับ
ครับ
ถือว่าสุดคุ้มเลยครับ หาหมื่นเก้าสิ้นปีนี้ได้สามโตไหมครับ
ครับ
เอาของใดครับบอกยังสิ
นี่แหละครับจังมันเจียวหยาไอหาตัวงามตัวแง่งที่ละ
แมนครับหนางามวงเขาสวยตกขั้นซ่อนงามเลยเหรอครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนโตลูกก็โตดีครับ เหลียงหุยหุย พอซื้อมากๆครับ อ่ะครับตัวต่อไป
ครับ
ตัวที่สี่
ครับผม
รายละเอียดไหมครับ
ตัวที่สี่นะครับส้นสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับผมบวกลบนะครับผม ตัวนี้นะครับท้องหาเดือนครับผมกับเพชรลำโขงครับไอ้ตัวนี้ครับ
นี่ครับแม่บอกแม่ทองอีกหนึ่งตัวส่วนสูงถือว่ามาดีมากๆครับ
ครับ
หน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ
ไงเชียงครับ
เอาเบื้องด้านข้างครับ ฝ้าห้องนะครับเพราะต้องฝ้าจังหน่อย ไทยได้แค่โตละนาทีกว่าครับ เอาเบื้องด้านข้างแล้วครับ สายพัฒนาบุคคลพลาดครับในท้องไส้ไว้ให้แล้วครับ
ได้ยินไหมไม่ได้ไหม
ท้องเรียบร้อยตรวจท้องเรียบร้อยครับเบิ้งครับน้ำเนื้อตัวขอซูมยังหน่อย
ได้ป่ะครับไอ้
กระดูกแข้งขาดีลำตัว
แสงมันมีเนาะ
อ้างเลือกดี หาเบื้องท้ายครับ
ตัวนี้อ่าขนเพิ่นบ่หลายเด้อครับไอ้
ยางมาครับข้างหน้ายางวน
อ่าครับ ขนหางเพิ่นบ่หลายเพิ่น
เบิ่งครับ เปิดแบงค์ไหนครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองครับถือว่า สมน้ำสมเนื้อสม โตสมราคาเพิ่นละครับ
ครับผมลูกตัวที่สองครับในท้องครับ
ราคาถือว่าบ่แรงเลย แล้วก็ที่ที่สำคัญนั่นคือทองเรียบร้อย
ตัวนี้ ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
อืม
สูง
สูงไงทองเรียบร้อย
ท้องพร้อม ประกันตำหนิครับผม
อืม งามครับพอซื้อพอเลี้ยงครับมื้อนี้บอกเลยราคาราคาโปรโมชั่นนี้ครับบ่แม่นราคาควายถูกว่า
ครับ
เฮามาปรับราคาให้ควายถูกบ่แม่นนี่ครับ
แม่นครับ
คือราคาโปรโมชั่นเฮาจัดมา ในราคาโปรโมชั่นตอบแทนเอฟซี
ก็ มีช่วงแพงช่วงถือแบ่งกันไปครับผม
ครับ อืม นี่ครับเบิ้งหูเชื่องทุกโตครับ
เพชรลำโขงห้าเดือนนะครับผมมีภาพเป็นสาวเรียบร้อยครับตัวนี้
สวยงาม อ่ะครับโตต่อไปเลยครับ นี่หาครับ
ครับผมตัวนี้ครับ
สาวน้อย
สาวน้อยครับผม
ละเอียดไหมครับ
ตัวนี้ครับผมเป็นลูกสาวสร้างอุดรครับไอ้
อืม
ตัวนี้อายุสิบเดือนนะครับผม
สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สูง ประมาณร้อยยี่สิบครับผม
พอเพิ่นเพิ่งแยกแม่มา
ครับผม
แยกแม่แยกแม่มา เพิ่งสนเขานี่ครับนี่เขาแดงๆอยู่นี่
แม่ครับเพิ่งสนเขาครับตัวนี้ครับแต่เป็นควายที่เชียงครับสนเขาก็ยังเชียงยังหูอยู่ครับ
อ่าเพิ่นข้างจังหน่อยครับแต่เพิ่นบ่ห้องนี่ครับ
แม่ครับ
บ่บ่บ่หงอหาเมียอยู่
ครับผม
บ่หงอหาเมียแต่ว่าอาจจะบ่ทันได้เป็นเสียกปานใด
ตัวนี้ ครับ
นี่สำหรับผู้ใดเอาไปก็ก็บ่มีปัญหานะครับว่าว่าแต่มีหมู
พี่หลังมะ ครับ
มีหญ้ามีคอกให้เพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่อย่างครับเบิ่งครับกระดูกแข้งขาแข้งขายาวดีครับตัวนี้
ครับผม
สีออกเหลืองๆหุ้ยดอกเหลาจังหน่อยพันธุกรรมดีแล้วครับตัวนี้
ครับผมเกิดจากแม่สูงสูงร้อยสี่สิบแปดครับไอ้ตัวนี้ครับ
เอา อืมเอายางพ้นครับ
เอาอีหลามะ นะพี่ กระดูก
บ่ห้องนี่ครับบ่ห้องแต่ว่าท่านได้เป็นเสียกท่านได้เกียงเสียกมาไหนแต่จุงได้อยู่
บ่ครับ แม่ครับแต่ออกนมแล้วครับผมบ่มีหูบครับกินหญ้าดีเลี้ยงง่าย
อืม เบิ่งครับ พันธุกรรมดี
ขายเงาไอ้นี่ละ
แข้งขายาวดีครับ เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่นเก้าครับไอ้
สองหมื่นเก้าครับ
ครับผม
เอาไปฝึกเอาไปเลี้ยงเอาไปหัดกิน
พี่หลาพี่
ปล่อยเพิ่นกินหญ้าปล่อยเพิ่นลงรถ อย่ากลมสร้างมันบ่เป็นหยังครับ
ครับผม
ควายน้อยครับบางทีเขาสิจับยืนเชือดยืนหยังคือจังอัน
แล้ว เขากลมดีพอเหรอครับหน้าเขาดีหน้าเขางาม
ควายใหญ่มันกับบ่ได้นะครับเพิ่นก็อยากก้มอยากกินหญ้า ถึงเพิ่นมีหมูหลายโตครับอยู่นี่
ครับปุ่น
อืม
ไป
ไปครับ ตัวต่อไปครับ ครับ ฝากโปรโมชั่นฝากเบอร์โทร ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขานะครับ
ครับผมโปรโมชั่นของผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม นะครับผม แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด สอง สี่ แปด แปด หนึ่งครับผมสามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้ครับผม
นี่ครับแดดว่าหวังกับเป็นสีเยินๆนี่ตากล้องกันเยิน
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวให้แพนให้เบิ้งยังหน่อย นี่ครับมักตัวใดโทรเข้ามาครับ add ไลน์
เนี่ยนะ
วิดีโอคอลเบิ้งได้ครับบ่ชัดเจนใดให้ดึงตลับเมตรให้เบิ้งเบิ้งน้ำกันให้มันชัดเจนก่อนครับจังซื้อจัง
ครับ
ขายจังวางมัดจำครับ ถ้าสะดวกเชิญที่คอกที่ฟาร์มเลยครับ เราจะได้เบิ้งน้ำกันต่อรองได้หลายบาทถ้าว่าสะดวกก็โอนมัดจำครับที่เหลือเก็บปลายทางครับ ใบซื้อขายไม่ให้ทุกโตแล้วครับนี่ครับ มีหลายโตก็นี่ครับผมก็ยังเข้าใจว่ามันสิไทยอันยุคอกอีกมันยังมียุคอกอีกนะครับเพราะนั้นเราเข้ามาเบิ้งยุคอกยุฟาร์มเลยครับ
ครับผม
มีให้เบิ้งหลายๆโตครับ
แปดเก้าตัวครับผมให้เบิ้งซ้ำเนี่ยแหละครับราคาเกษตรกรก่อนครับผม
อืมเพราะว่ายุคอกยุฟาร์มกับมีทั้งฝนกับสิตกแล้วครึ้ม
ครับ
โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณสังตีครับ
ครับขอบคุณครับผม